สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน ช่วยกัน
การใช้ Six-Sigma ในการควบคุมคุณภาพการตรวจวิเคราะห์ทางโลหิตวิทยา ทำไมโรงพยาบาลวิชัยยุทธจึงต้องทำงานคุณภาพดังกล่าว มีกระบวนการทำงานอย่างไร และผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาล
อาจารย์คะ เป้าหมายของโครงการนี้คืออะไรคะ
เป้าหมายของโครงการนี้นะคะก็คือการที่เรา นำเอาเทคนิคที่เรียกว่า Six-Sigma นะคะมาใช้ในการควบคุมกระบวนการคุณภาพ การตรวจวิเคราะห์ทางโลหิตวิทยาเพื่อให้การการตรวจวิเคราะห์ทางโลหิตวิทยาของเราเนี่ยมีคุณภาพอย่างสูงที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนไข้ให้มากที่สุดค่ะ
อ๋อ แล้วมีดัชนีชี้วัดอะไรบ้างคะในการตรวจวิเคราะห์
ค่ะดัชนีชี้วัดของเรานะคะก็คือความผิดพลาดในการตรวจวิเคราะห์ตัว ซี บี ซี นะคะที่เกิดจากตัว systemic error หรือความผิดพลาดทางเชิงระบบอะค่ะเป็นศูนย์แล้วก็ให้ผู้รับบริการนะคะเกิดความพึงพอใจสูงที่สุดค่ะ
อาจารย์คะแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ จากเดิมจนถึงปัจจุบันนี้
จากเดิมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะอย่างยกตัวอย่างรูปนี้เลยเห็นชัดๆอันนี้คือเป็นการ
ค่ะ
รันตัวที่เรียกว่า internal quality control นะคะของตัวการตรวจที่เรียกว่า hematocrit นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในการตรวจ ซี บี ซี อันนี้คือเป็นกราฟแสดงว่าอันนี้จะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามก็คือการควบคุมคุณภาพหนึ่งครั้งอะค่ะจะต้องใช้สามเลเวล
อ๋อ คือใช้หนึ่งสองสาม
ใช่ใช่หนึ่งสองสามถ้าเกิดว่าค่าทุกเลเวลอยู่ในช่วง เส้นนี้ที่บอกก็คือถือว่าวันนั้นการการตรวจวิเคราะห์ ตัวนี้ถือว่าโอเค
ก็คือการการตรวจของเดิมเนี่ยจะเน้นเส้นฟ้าเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะจากเดิมจากเดิมก็คือจะใช้เส้นฟ้าซึ่งเป็นค่าที่ได้มาจากบริษัทซึ่งจะเห็นว่ามันค่อนข้างกว้างอะนะคะจะจะค่อนข้างกว้างมากแต่หลังจากการที่เรานำเอา
ค่ะ
Six-Sigma เข้ามาใช้ผ่านกระบวนการต่างๆแล้วจากกระบวนการการหาค่าต่างๆจนได้ออกมาเป็นกราฟนี้เป็นเส้นนี้ค่ะก็คือจากเดิมที่เราจะใช้เส้นสีฟ้าตรงนี้เราก็จะเหลือแค่เส้นนี้เห็นไหมคะก็จะคือเห็นว่ามัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ สีดำ
ใช่มันจะแคบลงแล้วก็จะเห็นว่าทุกเส้นเลยของเราทุกทุกจุดที่เราพลอตตรงนี้คือไม่หลุดออกนอกเส้นนี้เลย นะคะไม่หลุดไม่หลุดออกนอกเส้นปะสีดำสีน้ำเงินตรงนี้เลย แสดงว่าการตรวจวิเคราะห์ของเราทุกวันเนี่ยมีคุณภาพ
แล้วค่าค่าปกตินี่ต้องเท่าไหร่อะคะค่าที่ได้
ค่าปกติต้องเท่าไหร่ ก็คือมันจะไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตาม ใบกำกับน้ำยาที่เขาให้มา
อ๋อ
ก็จะจะไม่แน่นอนแต่ละล็อตก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่คือว่าประเด็นก็คือว่าจากเดิมอะค่ะของบริษัทเนี่ยเขาจะให้เส้นเส้นสีฟ้านี้มา
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารันค่าพวกนี้แล้วค่าเอาออกนอกเส้นสีฟ้า แสดงว่าการตรวจวิเคราะห์เกิดปัญหาขึ้นแต่
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรอจนถึงเส้นรอออกนอกเส้นสีฟ้า
อ๋อ ก็คือสีดำก็รู้ผลเลย
ใช่ เพราะว่าแค่ออกนอกเส้นสีดำนี่คือเราก็เห็นแล้วว่ามันมีความผิดปกติในระบบเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอจนกว่าจะออกนอกเส้นสีฟ้าเนี่ยบางทีกว่าเราจะรู้ตัวมันก็คนไข้ก็ผ่านไปหลายรายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราออกผลอะไรไปบ้างแล้ว
นานใช่ไหมคะ
คนไข้ก็เอ๊ะผลจะถูกต้องไหมคุณหมอก็เอ๊ะจะมั่นใจกับผลเราได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นแล้วควบคุมคุณภาพอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถ detect ได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่ามันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วเราก็จะแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีอะค่ะ
อ๋อ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ตามที่หวังไว้ไหมคะ ตั้งแต่แรก
ตามที่หวังไว้ค่ะ เพราะว่าคือ คนไข้เนี่ยได้รับผลที่แน่นอนว่ามันมั่นใจว่าถูกต้องแม่นยำแล้ว
ค่ะ
แพทย์นะคะก็คือพอได้ผลไปแล้วก็จะช่วยในการ วินิจฉัยคนไข้ได้ดียิ่งขึ้นแพทย์ทั้งแพทย์และคนไข้เกิดความพึงพอใจก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จค่ะ
อ๋อ ก็คือว่า เอ่อ ผลเนี่ยเป็นไปตามอย่างที่หวังไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
อาจารย์คะ แล้วโครงการเนี้ยค่ะ ให้คุณค่าแก่ใครบ้างคะ
ให้คุณค่ากับใครอย่างแรกเลยค่ะก็คือให้กับคนไข้นะคะใช่ค่ะตามพันเพราะว่าภารกิจของห้องปฏิบัติการของเรานะคะก็คือว่าคนไข้เนี่ยค่ะผู้รับบริการได้รับผล
ใช่ ค่ะ
การตรวจวิเคราะห์ที่ถูกต้องแม่นยำแล้วก็รวดเร็วซึ่งแน่นอนว่าตรงประเด็นเลยส่วนอีกอันนึงก็คือให้ทางโรงพยาบาลค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้องค์กรแล้วก็โรงพยาบาลด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าผลของเราถูกต้องมีการควบคุมคุณภาพทุกลมหายใจอย่างทีมงานของ
ค่ะ
เอช เอ วันนี้แน่นอนว่าผู้รับบริการก็ต้องเกิดความ เชื่อถือ
เชื่อถือในองค์กรด้วย
ใช่เชื่อถือในองค์กรของเราเชื่อถือในหน่วยงานของเราเชื่อถือในค่าของเราเพราะฉะนั้นก็คือวินวินทั้งคนไข้และทั้งเราด้วยแน่นอนค่ะ
ก็อ้า วถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆเลยนะคะ ผลงานนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถตรวจแล้วก็รู้ผลได้เร็ว และที่สำคัญก็คือสามารถมั่นใจกับผลตรวจได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร